คุณหนุน ชนน์ชนกโพสต์ภาพคู่แฟนสาวพระพาย รมิดาฉลองความรักที่คบหากันมา ห้า ปีค่ะ นั่นก็ไม่ใช่คู่ใครที่ไหน คือคู่ของสาวพระพายและหนุนนั่นเอง ซึ่งเป็นลูกชายคนรองของเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเอง เมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวพบว่าฝ่ายชายนั้นก็เพิ่งจะลงภาพคู่กับพระพายในอินสตาแกรมด้วย ล่าสุดนางเอกสาวเมื่อไปส่องอินสตาแกรมเธอ เธอก็เป็นการโพสต์ภาพส่งอิโมจิสีแดง ถือเป็นเครื่องการันตีได้ว่าความรักทั้งคู่ปกติ และก็หวานละมุนจริงๆค่ะ กับล่าสุดก็คบหากันมาครบ ห้า ปี มีการฉลองกันแล้วค่ะ ทางด้านสาวพระพายเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความรักของทั้งคู่ ขอให้น่ารักแบบนี้ไปนานๆค่ะ